สวัสดีเตโหตุสัพพทาสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ พบกับพี่มหาพารวยผมมหาเชอครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ ตำบลพังขว้างอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ยืนอยู่บนถนนนิตโยครับผม นี่ครับ ถนนหมายเลขสองสองนิตโยนะครับ สกลนครนะครับ ตรงนี้ก็คือตำบลพังขว้างนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูแปลงสวยมากอีกแปลงหนึ่งนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยมีโครงการที่จะทำสะพานลอยนะครับเอ่อทำทำ
ทางแยก
ทำถนนนะครับ ถนนข้ามหรืออาจจะทำเป็นอุโมงค์ลอดนะครับ ประมาณนี้ตรงบริเวณนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูถนนก่อนนะ ก่อนจะดูแปลงสวยเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ครับผมตรงนี้เนี่ยจะมองเห็นว่าเป็นจุดกลับรถนะครับ เป็นจุดกลับรถของสกลนะครับ เมืองสกล ตรงนี้ครับจุดกลับรถนะครับ นี่ที่ที่กำลังสร้าง บริเวณนี้จะเป็นเนินนะครับ บริเวณนี้เป็นเนิน พื้นที่ตรงนี้เป็นเนินแล้วก็ที่ดินที่จะขายแปลงนี้เนี่ย อ่าหน้ากว้างติดถนน สองสองเนี่ยติดถนนนิตโยเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับผม ถ้าจะขาดจะเกินก็ประมาณสัก ไม่เกินห้าเมตรนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณร้อยเมตรเลยครับ ยาวเลย ครับที่ดินตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ที่ดินตรงนี้ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนเป็นรูปธงเลยนะครับ ตรงนี้เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงนะครับ เจ็ดไร่ครับเจ็ดไร่หนึ่งงานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมด แปลงนี้ยกแปลงที่ราคา สี่สิบล้านบาทครับผมสี่สิบล้านก็ตกประมาณไร่ละห้าล้านกว่าบาทนะครับผมไร่ละห้าล้านกว่าบาททำเลตรงนี้เนี่ยไม่เกินห้าปีตรงนี้ขึ้นแน่นอนครับ ไม่ต่ำกว่าหกสิบล้านครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจับอยากจองอยากจะลงทุนกับที่ดินแปลงนี้เข้าเมืองตรงนั้นนะครับ ใกล้ๆเมืองนะครับก่อนจะเข้าเมืองสกล ทางนู้นนะครับ ก็ ติดต่อมาได้ครับผมที่ พี่มหาครับผมศูนย์ หก สี่ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่งเดี๋ยวผมจะบินโดรนให้ดูนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะจะบินสูงได้แค่ไหนนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้สนามบินใกล้สนามบินมากแล้วก็ อยู่ตรงข้ามสนามบินก็เป็นราชภัฏนะครับผมเป็นราชภัฏเป็นเมืองสกลเลยไปก็เป็นโรบินสันเป็นแมคโครเป็นเมืองเลยแหละครับ แยกบ้านธาตุครับผมตรงนี้ไม่ไกลครับผม เพราะฉะนั้นใครอยากจะสนจิตสนใจติดต่อมาได้เลยครับสำหรับวันนี้ ไปดูภาพด้านบนสสวัสดีครับ